จากกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปชายคล้ายพระสงฆ์กำลังมีเรื่องกับโยมที่มาใส่บาตรโดยวิ่งไปหยิบบาตรจะมาฟาดใส่โยม ซึ่งต่อมามีการนำไปเผยแพร่ผ่านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2 จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียล เรื่องดังกล่าวจากการสอบถามแม่ค้าในละแวกบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารเก่าอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทราบว่าคนในคลิปเป็นแม่ค้าขายมะม่วงกำลังใส่บาตรกับครอบครัว จู่ๆมีคนแต่งตัวคล้ายพระที่คาดว่าสติไม่ดี จึงนั่งอยู่ในอาคารบขส.ได้เดินมายืนข้างๆพระที่กำลังให้พร จากนั้นแม่ค้าที่กำลังใส่บาตรกับครอบครัวได้ผลักให้ออกไป รอบแรกไม่ไป รอบสองจึงไป แต่กลับวิ่งไปหยิบบาตรที่วางอยู่ตรงที่นอนตัวเอง วิ่งจะมาฟาดเจ้าทุกข์ที่กำลังใส่บาตรอยู่ จึงเกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่เกิดขึ้น จากการสอบถามแม่ค้าในตลาดทราบว่าชายที่แต่งตัวคล้ายพระในคลิปมานอนที่ม้านั่งในบขส.เป็นประจำ พอช่วงสายชายคนดังกล่าวแต่งตัวเสร็จก็จะขี่จักรยานถือบาตรออกไป โดยแต่งตัวใส่ผ้าถุงพระ ใส่เสื้อเหมือนคนทั่วไป แต่ถือบาตรไปด้วยประจำ และในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาจะไม่เห็นแล้วคาดว่าเป็นพระปลอม เพราะบางทีเห็นใส่กางเกงยีน แต่พอช่วงเช้าจะเห็นห่มผ้าเหลืองตลอด ไม่แน่ใจว่าสติดีหรือไม่